ก๊อปทุกกระเบียดนิ้วเรียกได้ว่าคัดสรรพิถีพิถันมาเป็นอย่างดี ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อหาก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับ สินค้า superfake กำลังมาแรงในจีนครับ หรือนี่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้จีนเสียแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งของแบรนด์เนมให้กับเกาหลีใต้ สินค้า superfake นะครับก็คือพิถีพิถันในการผลิตก๊อปทุกกระเบียดนิ้วไม่ว่าจะเป็นโลโก้อะไหล่หรือว่าตัวหนังนั่นเองครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะซื้อหาก็ได้นะครับ ต้องเป็นสินค้าที่มีคนเคยใช้แล้วแนะนำต่อๆกันเขาถึงจะขายให้ครับ โดย superfake นะครับไม่ใช่แค่ว่าคุณอยากซื้อแล้วซื้อได้เลย คุณต้อง made to order ครับ เพราะว่าเขาจะใช้ความพิถีพิถันมากในการผลิตบางใบนะครับสั่งแล้วรอกันเป็นเดือนเลยก็มีนะครับ เรียกได้ว่าราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับ กระเป๋า หนึ่งแสน บาท ราคา superfake เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณที่ สามถึงสี่หมื่น บาท แต่ว่าบางคนนะครับเขาก็ไม่ได้สนว่าอันนี้เป็นสินค้าของปลอมนะครับเขาสามารถจ่ายได้ในราคาที่ถูกกว่า อันนี้เนี่ยเขาก็ happy แล้วครับ และต่อมานะครับคือสินค้า duplicate หรือที่เขาเรียกกันว่า dupe ครับ dupe เนี่ยคือสินค้าที่มีรูปร่างรูปทรง อาจจะเหมือนของแท้ครับเขาไม่ใช่ของปลอมนะครับ ชื่อแบรนด์เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนไป อย่างเช่น Chanel เขาอาจจะเขียนว่าเป็น Chanel อะไรอย่างเงี้ยครับโลโก้ก็จะไม่เหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกกฎหมายด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ หรือว่านี่นะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้จีนเนี่ยเสียแชมป์ยอดขายแบรนด์เนมอันดับหนึ่งให้กับเกาหลีใต้ก็เป็นได้ครับ สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับติดตามช่อง Dr.Brandname ได้เลย